แจกให้มันเบิดเด้อเอิ้นมาทายนั่นน่ะ
ได้เบิดได้เบิดได้เบิด ต่อไปแจกเอาแม่
ได้
รอนั่นเนี่ย
โอ้โหแปลงร่าง แปลงร่างแล้วเหรอ balance หน่อย หล่อมาก สุดๆ คิดใหม่
ขอคุยด้วยครับ โอเคนั่นแหละดีครับ1 2 3
ของเขาเป็นทางการอยู่โอเค
จุดนะ
พระสอนก้อนทอง และนายชาญวิมลสวัสดิ์นะคะ
ยายตู้เขาไหมยายตู้
ได้รับมอบหมายนะคะให้เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะยังไงก็ขอเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญทุกท่าน เข้าร่วมแสดงความยินดีนะคะซึ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราจะอยู่ด้านหน้านะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราจะอยู่ด้านหน้า สวยหล่อ
ชัดออกก่อนลูกออกก่อน
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านรับประทานอาหารนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ท่านใดที่จะให้เกียรติในการร้องเพลง เพื่ออวยพรให้คู่บ่าวสาวนะคะขอเรียนเชิญที่เวทีแห่งนี้ได้เลยนะคะ สำหรับทีมงานนะคะ ฝ่ายเสิร์ฟ
ไม่ทำอะไร
อย่างที่ผ่านมา ก็รู้ว่ามันเริ่มเปลี่ยนไปเธอเข้ามา เหมือนกับเธอ เข้ามาเยียวยารักษาบาดแผล ให้หาย ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะให้เกียรติในการร้องเพลงอวยพรให้คู่บ่าวสาวนะคะ เหมือนฝน ที่ชุ่มเย็นใจ เหมือนไฟ ใจที่ชุ่ม แค่สบตา ก็รู้ว่ามีความหมาย กับฉัน
ไปซับหน้า
จากวันนี้เธอคือที่สุด ฉัน รักเธอที่สุด ไม่ว่านานเท่าไร จะไม่หยุดรักเธอฉัน รักเธอที่สุด ไม่ว่า นานเท่าไร จะไม่หยุดรักเธอเลย จากวันนี้ เธอคือที่หนึ่ง ฉันให้เธอที่หนึ่งถามฉันอีกว่าฉันรักเธอหรือเปล่า เสียงหัวใจ ก็เสียงหัวใจ ให้คำตอบไปแล้ว ชื่อดัง ได้ยินหรือ